ทำไมค่าบิลเคอรี่มันเยอะส่งเคอรี่เป็นหลักแฟลชอย่างเงี้ยเยอะอ่ะพอส่งยอดขายมาให้เราทำไมน้อยก็เลยขอตรวจบิลจริงที่เป็น บิลเคอรี่ ปรากฏว่าสเก็ตบอร์ดไอตัวสินค้าที่ส่งคือสเก็ตบอร์ด แต่รายได้ที่ส่งมาให้เรามันไม่ใช่สเก็ตบอร์ดก็เลยต้องถามลูกค้าว่าไอ้สเก็ตบอร์ดนี่มาไงคะโรลเลอร์เบลดอะไรพวกนี้เกี่ยวกับพวกนี้อุปกรณ์กีฬาเขาบอกว่าอ๋อทดลองมาขายดูบางทีมีอันนี้นะไอ้เบ็ดตกปลาทดลองเอามาขายแต่ไม่ยื่นรายได้แต่บิลส่งไปรษณีย์จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทคืออะไรกูขอไว้ก่อนแหละด้วยตรงนี้มันฝังชิปอยู่ในสมองผู้ประกอบการนะคะก็จะเอาบิลมาให้เรา อันนี้เราก็ลองตรวจดูเนาะแบบบางทีเราเห็นแต่บิลส่งของแต่เราไม่ได้ลองดู detail ที่อยู่ตรงข้างในค่ะดูแค่เม็ดเงินบวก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 แล้วก็ลงเป็น ค่าไปรษณีย์ลงเป็นค่าขนส่ง แบบนี้เลยก็ระวังเรื่องนี้ด้วยเพราะสรรพากรก็ขอตรวจ เพราะบางคนน่ะบิล Shopee บิลลาซาด้ามาหมดแต่บางช่วงก็ไปเปลี่ยนผู้รับเงินเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเอาชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อญาติมาเป็นคนรับเงินใน Shopee Lazada คิดว่าหลบได้และเอาเฉพาะบาง statement ที่มาเป็นของบริษัท